สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชี้เป้ารถใช้งาน 1 คันนะครับ ลองชมดูจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งรถอเนกประสงค์นะครับ Nissan Frontier ปี 2002 3.0 ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับ ใครหาทรงนี้ไว้ใช้งานพิจารณาดูได้เลย ไปดูรถทดลองขับได้นะครับ ที่ลำลูกกานะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เขาแจ้งมาเบื้องต้น ก็คือถ้าใครชอบนะครับ ถ้าสนใจจริงก็เอาไปทดลองทดสอบขับดูนะครับ ก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ มีแร็คหลังคา มีมาให้พร้อมนะครับ ขนของได้นะครับ สภาพภายในถือว่ามีริ้วรอยนะครับ มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องไปเก็บทำนะครับ แต่เขาแจ้งมาว่าถ้าไม่ทำก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลองชมดูก่อนได้นะครับ ตัวนี้มีแอร์ถึงข้างหลังนะครับ เย็นทั่วถึงห้องโดยสารนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ส่วนตัวแล้วกระบะของนิสสันก็อึดทนถึกอยู่แล้วครับ ถ้าใครพอจะมีประสบการณ์ก็จะรู้ดีได้เลยนะครับ คันนี้นี่ครับมีที่ต้องเก็บทำนะครับ ก็ตรงเบาะนะครับ ใครสนใจก็ไปดูไปทดลองไปเช็คสภาพประเมินราคา เก็บทำเพิ่มดูนะครับว่าทำเพิ่มเท่าไหร่และถ้ายังไม่ทำเรายังใช้งานได้อยู่หรือไม่สำหรับคนที่เน้นใช้งานนะครับเขาเปิดมาให้นะครับ 98,000 บาทนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ลองชมดูได้ตัดสินใจดูก่อน ไปตรวจสอบทดลองขับนะครับ ถ้าชอบจริงอยากได้ไปใช้งานจริง ๆ ก็ต้องไปเช็คนะครับ จากเบื้องต้นตอนนี้ที่เช็คโดยภาพก็น่าสนใจมากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับตอนเราไปเช็คทดลองขับนี่แหละครับ ก็ใครเน้นว่าอยากได้ไปใช้งานนะครับ ไปชมไปทดสอบตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเองเลยนะครับ ก็ทรงดีสียังสวยอยู่นะครับ ภายในก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ พอคอนโซลหน้าดูข้างหน้าก็ยังงามอยู่ครับ จะมีปัญหาก็แค่เบาะนะครับ ก็ทำราคาไม่แพงหรอกครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าจะทำเกรดไหนนะครับ นี่แหละครับ ก็อยู่กับที่เราประเมินนะครับ ทรงนี้ที่เราเห็นขายกันก็มีแสนขึ้นหมดนะครับ ก็ชี้ชัดนะครับ ก็ถ่ายให้ดูชัดเจน เอาเป็นว่าใครชอบพร้อมไปเช็คไปตรวจสอบพิจารณาและคำนวณดูครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ